สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับหวั่นบวชไม่สึก นางเอกดังเฮิร์ทจนปอดฉีกหวั่นแฟนไฮโซ บวชตลอดชีวิต เป็นคู่ที่ครองรักกันมานานนับสิบปีแล้วสำหรับคู่ของมิ้นท์ชลิดา กับไฮโซหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ล่าสุดมิ้นท์ได้ออกมาอัปเดตชีวิตส่วนตัว ผ่านรายการตีท้ายครัวเกี่ยวกับเรื่องราวความรักในชีวิตตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบัน และในบางช่วงของรายการ พิธีกรได้ถามว่ามิ้นท์กับภูผาเคยมีปัญหากันไหม ซึ่งมิ้นท์ได้เผยว่า เคยมีครั้งหนึ่งที่พี่ผาไปบวชแล้วเขาก็รู้สึกอินในธรรมะอยากจะบวชตลอดชีวิต มีครั้งหนึ่งที่รู้สึกเฮิร์ตจนปอดฉีกเข้าโรงพยาบาลเลย คือเหมือนพอเราไม่กินข้าว แล้วช่วงตัวมิ้นยาวกว่าตัวยืด ปอดก็เลยเกิดการฉีก เพราะผอมเกินไป คือกินไม่ได้นอนไม่หลับไอช่วงนั้น เหมือนแบบเราทำอะไรผิดนะ ก็ตกใจ เพราะว่ามันเริ่มจากการหายใจแล้วก็เจ็บ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร จนต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลถึงรู้ว่าปอดรั่ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ